เป็นแนวไหนอ่ะ
เป็นแนวเรา
เป็นแบบ
คือพี่เปิ้ลขออย่างเดียวว่า เฮ้ยมันคือจะให้ไปถ่ายแบบว่าเดินจูงมือกันมองหน้ากันเขาก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา ก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ ก็เป็นแบบกึ่งกึ่งดิบดิบร็อกร็อกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรฮะ
คู่เขาเหรอ
เออพูดสิถามสิ
อะไรอะไรกับผมกัน
ฮะ
ไม่ต้องไปยุ่ง
ขออนุญาตถามเลยนะครับ
คุณนี่คุณนี่ครับ
ยังไงครับน้องคิมเป็นไงครับเรื่องนี้
อะไรครับ
โดนซะแล้วคุณเจษ เอาละสิครับจะตอบคำถามเรื่องสาวคิมว่ายังไง เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังคำตอบนะครับ
อาหารครับพี่หนุ่มครับ
อะไรฮะ
บอกว่าบ้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของอาหารมากใครไปใครมาเนี่ยเรียกว่าได้ได้ทานอาหารบ้านเนี้ยต้องพูดกันไปอีกต่อไปสิบคนร้อยคนครับอ่า
ครับ แล้วยังไงฮะ
อันนั้นเป็นเราแต่คุณคุณแม่ใช่ไหมแต่คุณจ๋าเขาก็มีฝีมือของเขาเขามีเสน่ห์ปลายจวัก
จวัก
โอ้โหอร่อย
อร่อยมากเลย
ดีมากดี
เมนูไหนที่ทำให้ทุกคนชอบมากสุด
ชอบ ทูน่าทอดกระเทียม
ไม่ใช่ทอดกระเทียม
ทูน่าทอดกระเทียมมีด้วย
ไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรนะ
เซียทูน่าเป็นปลาปลาทูน่าญี่ปุ่นนะคะ ที่มันจะกริล
นึกว่าปลาทูพี่เปิ้ลพูดเสมือนปลาทูเลย
คือพี่เปิ้ลเขาจะเป็นคนค่อนข้างระวังเรื่องอาหารก็จะทานอย่างเงี้ยปลา แล้วก็ทานกับสลัดอะไรเงี้ย
พูดไปอาจไม่เห็นภาพให้คุณจ๋าโชว์ฝีมือเลยดีกว่าครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะ เมนูที่จ๋าจะทำไม่ใช่ปลาทูน่าทอดกระเทียมนะคะ แย่จริง ๆ คุณสามีดิฉันนะคะ ผิดค่ะเป็นปลาทูน่าจี่กับพริกไทยดำค่ะ ถือว่าเป็นเมนูสุขภาพ อยู่บ้านก็ทำได้อยู่คอนโดก็ทำได้ขอแค่มีตัวช่วยที่ถูกต้องเพราะว่าความสำคัญคือความร้อนของกระทะค่ะ ถ้ามีกระทะที่บอกว่าความร้อนของกระทะได้ที่ก็จะดีมากนะคะ อย่างเช่นกระทะอันนี้ค่ะ เมื่อความร้อนของกระทะได้ที่เนี่ยนะคะ ลายบนจุดแดงๆในกระทะก็จะหายไป เป็นสัญญาณว่าเราสามารถเอาอาหารลงกระทะได้แล้วค่ะ ทีนี้นะเราก็จะทานกับสลัดผัก ซึ่งเหมาะมากแล้วก็ง่ายมาก เพราะว่าซาลซ่าเนี่ยมันทำหน้าที่แทนน้ำสลัดไปเลย เรียบร้อยค่ะอีกหนึ่งเมนูเสน่ห์ปลายจวักนะคะ รับรองว่าดูยากแต่ทำง่ายมาก
เมนูง่ายๆ แถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะครับ ก็ลองนำไปทำแล้วรับประทานกันได้นะครับ แต่ตอนนี้เราไปฟังคำตอบเรื่องสาวคิม จากปากหนุ่มเจษกันดีกว่าว่าตกลงยังไงยังไงน้องยังไง
ก็ดูดูกันอยู่
ครับ
ดูดูกันอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะ คิวต่อไปครับ
ยังครับรอพี่ครับ
ต้องขออนุญาตเรียนถามว่าอาจิ๋มกับอาแปะ มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับ
เอ้าทำไมมันมาเรื่องผมอะไรกันเนี่ย
ก็แต่เมื่อกี้เราถามว่าอาจิ๋มกับอาแปะเห็นยังไงเกี่ยวกับคู่นี้เนี่ยต้องถามคู่นี้
เห็นด้วยนะ
ไม่ให้เลย
นี่
จริงๆแล้วอ่าไม่ได้มี มี กฎเกณฑ์อะไรว่าลูกสะใภ้จะต้องเป็นยังไงหรือว่าลูกเขยจะต้องเป็นยังไงนะ
ฮะ
คือถ้าถ้าเราดูแล้วว่าลูกเราอยู่กับเขาแล้วมีความสุขเขาอยู่กับลูกเราแล้วมีความสุขแล้วเขาเป็นคนดีแล้วก็
ฮะ ฮะ
ไม่มีอะไรวอกแวกวอแวเนี่ยเราก็เราก็โอเคนะจริงๆหลายๆคนบอกว่า
อ่า
ทำไมคิมมาสนิทกับบ้านนี้เร็วจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ ฮะ
คิมทำงานกับพี่จ๋ามาตลอดแล้วก็
มาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช
ใช่
่
อ่าฮะ
เข้ามาเรียนการแสดง อาสอนให้อ่านบทท่องบทอะไรก็
ครับ
ตั้งแต่ที่จะคุยกับน้องเจษแล้ว
คือไม่ใช่ว่ามาคุยกับเจษแล้วก็ถึงจะมาสนิท
ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่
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 เขาสนิทกันมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่สนิทกันมาก่อน
ก่อนอ่า
อืม
ตั้งแต่ทาราเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ทารา
มาทำงานตั้งแต่
แต่ทารา
นี่คิมอยู่ในบ้าน
แรก
หิมาลัย
เลยเพราะว่า
แล้วตัดสายสะดือกันออกมา
เพราะ
ใช
ดูง่าย
ว่าใช่เพราะมีเรื่องต้องฝึกค่อนข้างเยอะทุกวันนี้ก็ยังต้องฝึกไม่
่
คิมไม่เท่าไหร่แต่เจ็ดเนี่ยสิคอยมองน้องตลอดเลยใช่ไหม
ให้หลุด ก็ไม่มองนะมาจนไปทำได้อาจจะได้ทำงานด้วย
ๆอ่าฮะ
เออ
กันใช่
ฮะเอาละฮะ
เออ
ค่ะ
ก็นะพอสมควรแล้วล่ะอยากให้
ค่ะ อืม
ค่ะ
พี่จิ๋มกับพี่แป๊ะลองอาช่วยนะครับ เขาเรียกอะไรให้โอวาทเหรอ
อืมอวยพรสิ
อวยพร
แนะนำการใช้ชีวิต
อวยพร คู่บ่าวส
อ่าแนะนำการ
มั้ง
าวอืม
ใช้ชีวิตคู่ให้กับคู่บ่าวสาวอะฮะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้เอาไปใช้ได้ด้วย
ค่ะ
การเป็นแฟนกันเนี่ย มันเป็นอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าการแต่งงานและเป็นสามีภรรยากันเนี่ย มันเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งซึ่ง
อืม
ซึ่งมีหลายอย่างมากที่มันที่มันไม่เคยมีในเวลาที่เป็นแฟนกันแล้วโดยเฉพาะถ้า เป็นระยะยาวเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาเยอะแยะไปหมดความรัก สวยงามความรักหวานแต่ความรักก็มีมุมของปัญหา มีมุมของความเศร้ามีมุมของ
อืม
การไม่เข้าใจกันอะไรมันมันเกิดขึ้นได้เยอะแยะมากแต่ว่าถ้าเผื่อเราเอาความรักเป็นตัวตั้งไว้ แล้วเราก็ใช้ความรักเนี่ย ดูแลกัน
อืม
ต่อไปมันมันมี วันนี้ก็บอกน้องจ๋าว่าให้ดูอย่างพ่อกับแม่
อืม
คือในเวลาสุขเนี่ยไม่ต้องไปดูหรอก แต่ให้ดูในเวลาทุกข์
อืม
ในเวลาเจ็บป่วย
อืม
ในเวลาที่ลำบาก
ฮะ
ตรงนี้คือสิ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยจะต้องจับมือกันไว้แน่นๆแล้วก็อย่าใช้อารมณ์
ฮะ อ่า
มีสติ
ครับ
แล้วก็ จูงมือกันผ่านจุดนั้นไป
ฮะ
มันจะเป็นจุดจุดจุดเข้ามาเรื่อยๆหลายๆจุด
ฮะ
แก้จุดนี้ไปมันก็จะมีจุดใหม่เข้ามาเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กันสามวันห้าวัน
อ่าฮะ
เราอยู่เป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปี
อยู่ตลอดชีวิตอืม
ไม่รู้ว่าวันหนึ่งใครจะป่วย
ใช
อืม่ อืม
ใครจะเป็นอะไรหรือว่าอีกคนอาจจะสุขหรืออาจจะทุกข์เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันมีอะไรที่เราจะต้องไปผจญด้วยกัน
อืม
ครับ
แต่ถ้าเรามีความรักและจับมือกันไว้แล้วช่วยกันคิดตั้งสติดีๆอาเชื่อว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นปัญหาที่เราผ่านไม่ได้
อืม อื
แค่นั้นเอง
โอ้โหนะฮะ
มันจริงๆนะ
ใช้ได้ทุกคนใช้ได้กับทุกคนใช้ได้กับทุกคนนะที่ชมอยู่ไปใช้ได้เลย
ทุกคน ใช่ค่ะ
พี่หนูจะใช้เมื่อไหร่ครับ
นั่นไง
สิ้นปีนี้แล้วกันนะตัดสินใจ
จะแข่งที่ตลอดเลย
สองคนนี้นี่นะ
ไม่แต่เวลานี้ก็ได้ข่าวว่าหนุ่มก็
ครับ
ออดแอดออดแอดแล้วก็เบาลงแล้วก็
จริง
อ่ะก็ว่ามีใครสักคนที่อยู่ข้างๆ แล้วก็คอยจูงมือกันเอาไว้ ดีกว่าเดินไปคนเดียวแล้วลื่นหกล้มไหม นะ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะ
ใช่
นะฮะ
ออดแอด
โอเคนะครับเอาละครับวันนี้นะถือว่าเข้าเทศกาลวันแม่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีๆนะครับคุณอาร์ตครับนี่ฮะ
ครับผมที่ลูกๆจะได้บอกรักแม่นะครับ แล้วก็ตอบแทนความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ด้วยครับคุณโอ
วันนี้นะคะทางรายการของเราก็เลยมีแบรนด์ลังนกแท้นะคะ มอบให้แก่จิ๋มนะคะ แทนความรักความห่วงใยจากลูกๆ มอบให้แก่คุณแม่ค่ะ
มอบให้
คุณจ๋าเป็นตัวแทนมอบให้เลย
ครับจริงๆจิ๋มเนี่ยไม่ใช่คุณแม่ของน้องเจษน้องสาวนะเป็นแม่ของนักแสดง
คนในวงการ
เยอะมากนะครับ
หลายคนเลยคุณหนึ่งในนั้นด้วย
อันนี้เป็นลูกเลวอันดับหนึ่งแต่ตอนนี้ดีแล้วครับ
อันดับหนึ่งเลยนะ
เดี๋ยวก่อนจะปิดเบรกนี้เรามีมีสิ่งหนึ่งซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยคุณเปิ้ลถูกบังคับให้ต้องอ่าน
เอาละครับ เปิดหรือยังเปิดแล้วครับ เปิดแล้วเจ้าบ่าวมองเห็นไหม แล้วอ่านดังๆนะครับ
อนาลีมีเยอะกว่าฝูงลิง ฉันยายโลหญิงคนนี้หนา เพราะผลบุญมาเข้าตา อารักสองเรามาเข้ากัน พบจ๋าพาตะลึงอึ้งความงาม รักท้นล้นหลามยิ่งกว่าฝัน เป็นคนทำให้น้องต้องตั้งครรภ์ ยอมฉันเสียดีๆวันนี้เออ
โอเคนะครับเอาวันนี้ขอบคุณนะฮะขอบคุณ
นะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณนางฟ้า ขอบคุณเท่าแก่ ขอบคุณเพื่อน
ยินดีครับครับ
แล้วมีด้วยมีภาพแต่งงานด้วย
ใช่
ที่โบสถ์
ที่โบสถ์ด้วยแล้วก็มีงานเลี้ยงด้วย
เอาด้วยเหรอเออโอเคโอเคโอเคนะฮะ
ค่ะ
เอาเลยค่ะ มาดูกันที่งานแต่งในแบบพิธีของศาสนาคริสต์นะคะ ก็เป็นไปแบบเรียบง่าย มีคนในวงการบันเทิงมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเช่นเคยค่ะ คุณจ๋าของเรานะคะ ก็สวยสง่ามาในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ส่วนเจ้าบ่าวคุณเปิ้ลก็อยู่ในชุดสูทสุด smart อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาโชว์หวานกันตลอดตลอดเลยค่ะ ส่วนงานเลี้ยงฉลองช่วงค่ำก็จัดขึ้นอย่างอบอุ่นเป็นกันเองสไตล์บ่าวสาวเขาเลยค่ะ และที่เป็นไฮไลท์ของงานก็คือการโยนช่อดอกไม้นี่เอง คุณผู้ชมลองทายดูสิคะว่าช่อดอกไม้จะตกไปอยู่ในมือของใคร วันนี้รายการตีท้ายครัวหมดเวลาแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนตอนนี้น้องเนี่ย เออออกมาแล้วนะฮะเชิญพี่เลี้ยงมาหน่อยฮะ
อ่ะพี่เลี้ยงมา
พี่เลี้ยงมาให้เร็วๆเลยเร็วๆเลย คนที่บอกเออเดี๋ยวไว้ก่อนไว้